คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Oriental Prosperity นะครับ เป็นเกมความรุ่งเรืองแบบตะวันออกนะครับ มา เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชม รอบนี้ก็มีเข้ามาที่ สองพัน นะครับ bet แรกนี้ผมจะเริ่ม bet สัก หกสิบ ไปก่อนแล้วกัน น่าจะไม่เยอะไปนะครับ เอ้า อือหือ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ผมกดไม่กี่รอบเองนะครับ ลงไวไปหรือเปล่านะ แหม ได้ลุ้นเข้าฟรีโคตรไวอ่ะท่านผู้ชม bet หกสิบ นะครับ แต่ว่าเกมนี้ scatter มันจะมาพร้อมกับตัวคูณนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ผมชอบเล่นเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นฟรีเกมกันต่อนะครับ หมุนฟรี สิบสอง รอบนะครับโอเคครับผมได้มาที่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ มา อือหือ เน้นๆครับท่านผู้ชม ดูดิว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ รางวัลก้อนโตนะครับท่านผู้ชม โอ้โห มา รอบนี้ได้มาที่ หกพันสี่ร้อย นะครับ ลุ้นต่อเลยนะ ยังเหลือหมุนฟรีแปดรอบนะครับเดี๋ยวจบเกมนี้ก็ไม่แน่อาจจะไม่ไปต่อแล้วกันคุณผู้ชม วันนี้ก็เล่นแตกมาแล้วทั้งหมด สาม เกมนะครับ สำหรับค่าย พี จี นะครับ หากใครสนใจที่อยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ทำเป็นคลิปแจกด้วยนะท่านผู้ชม หากใครสนใจก็เข้าไปฟังกติกาได้เลยนะครับ กติกาก็เหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆนะฮะ แม่ขอตัวเพลงหน่อยเพื่อน โอ้โห รอบนี้ได้มาที่ สองพันสองร้อยห้าสิบหก นะครับท่านผู้ชม แตกหมื่นแล้วนะ ดูดิ ตอนนี้หมุนฟรียังเหลือประมาณ หก รอบอะท่านผู้ชมคิดดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เก็บตัวคูณไปยาวๆเลยครับผมแต่ว่าเกมนี้ถ้า scatter มันอยู่ในตัวฟรีเกม ถ้าลง ถ้ามันลงให้อะ มันจะเพิ่มตัวตัวคูณกับตัว free spin ให้นะท่านผู้ชม มาลุ้นต่อเลยครับ ตอนนี้ก็เหลือที่สองรอบสุดท้ายนะท่านผู้ชม มาขอหนักๆหน่อยเพื่อน ได้เบ้า โอ้โห โอเคครับผม รอบนี้ได้มาที่พันแปดนะครับ มาลุ้นสองรอบสุดท้ายครับท่านผู้ชม ตัวนี้ว่าจะพลาดหรือเปล่านะสองรอบนี้นะครับ อือหือจัดไปครับท่านผู้ชมคูณยี่สิบสี่นะครับ แตกพันเจ็ดนะ ถ้าคอมโบไหลต่อนี้ถือว่า <laughs> เป็นอะไรที่ดีมากนะท่านผู้ชม แต่ว่าคอมโบมัน ผมว่ามันไม่ค่อยแบบ ไหลดีเท่าไหร่นะ มารวมยอดครับผม หมุนฟรีสิบแปดรอบนะครับ ก็ได้มาที่ หมื่นหกพัน นะครับ ไปต่อดีไหมท่านผู้ชม มาเดี๋ยวขอต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ เอาให้มันแตกสัก สองหมื่น แล้วกันท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ก็ขาดแค่ไม่กี่ร้อยเองนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ได้ลุ้นเข้าฟรีต่อนะครับ มา รอบนี้ขอหน่อยแล้วกันนะครับ รอบนี้หมุนฟรีแปดรอบนะท่านผู้ชม scatter ลงสี่ตัวนะครับ โอเค เข้าลาย K ครับท่านผู้ชม อือหือ ไหลต่อด้วยลาย J นะครับ มา รอบนี้ก็ได้มาที่ เก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ แต่ผมว่ารอบนี้ไม่น่าจะได้เยอะนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวคูณมาเพิ่มเลยนะครับ มา รอบสุดท้ายครับผม โอ้โห โอเคครับ ฟรีเกมรอบที่สองก็ได้มาที่พันห้านะครับ อย่างน้อยก็ แตกเป้าที่ผมตั้งไว้แล้วกันคุณผู้ชม โอเคครับผมเอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันคุณผู้ชม ก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หากใครสนใจที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมก็เข้าไปฟังกติกาได้เลยนะทุกผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ